เราตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า เราเป็นคนใหม่เสมอ เรามีชีวิตใหม่ เรามีหัวใจดวงใหม่ เรื่องในอดีต เรื่องของเมื่อวาน เรื่องของวินาทีที่แล้วนั้นจบไปแล้ว ไม่สามารถทำอะไรกับชีวิตเราในขณะนี้ได้ ไม่ว่าเราจะเคยผิดพลาด ไม่ว่าเราจะเคยผิดหวัง ไม่ว่าเราจะเคยเสียใจ ไม่ว่าเราจะเคยทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกโกรธตนเอง โทษตนเอง โทษคนอื่นโทษสิ่งแวดล้อมหรือสถานการณ์ต่างๆภายนอก แต่นั่นคือจบไปแล้ว และในขณะเดียวนี้ปัจจุบันนี้เรามีพลังที่จะสร้างสิ่งต่างๆในอนาคตให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการ ความปรารถนาที่ดี ความสร้างสรรค์กับชีวิตของเราที่ยอดเยี่ยมนั้น เราสามารถมาตั้งต้นณเวลานี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ได้เลย ถ้าเรารู้จักที่จะดื่มด่ำอยู่กับโลกณขณะปัจจุบันของเรา เราจะมีชีวิตใหม่ เราจะมีหัวใจดวงใหม่ เราจะไม่ไปอยู่กับความทรงจำเก่าๆ หรือแม้กระทั่งไปกังวลกับอนาคตที่เรายังไม่รู้ในวันพรุ่งนี้ ในปีถัดไปในเดือนถัดไป แต่เราจะสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมณขณะปัจจุบันเพราะปัจจุบันเท่านั้นที่เรามีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เจริญงอกงามขึ้นได้ในอนาคตของตัวเราเอง